สวัสดีครับ วันนี้พามาชมตัว Everest Wildtrak นะครับ ตัวนี้ก็ ราคาอยู่ที่หนึ่ง ล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะครับหนึ่งแปดเก้าเก้านะครับ จะต่างจากตัวสี่คูณสี่เดิมตัว Everest ก็เป็นตัวเดิมจะหนึ่งแปดเจ็ดสี่นะครับ หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันบาท ก็เพิ่มมา สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้ รูปลักษณ์ภายนอกก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ แล้วก็ แม็กยางก็จะเป็นลายใหม่แหละครับตัวนี้
เอาอีกแล้วตั้งแบบนี้อีกแล้ว
ภายในก็ จะดีไซน์ เป็น Wildtrak เลยนะครับนี่ครับ เกียร์ e-shifter นะครับ เกียร์ไฟฟ้านะครับ เดินได้สีส้มนะครับ นะครับ ด้านบน ราวหลังคาจะใช้จับยึดได้จริงนะครับ เพราะว่าเขาจะยกสูงขึ้นมานี่นะครับ ยกสูง นะครับ เราสามารถที่จะผูกยึดหรือว่าใส่แหลกหลังคา นะครับ ใช้ได้จริงนะครับตอนนี้ อันนี้ก็ไม่ต้องเจาะรูนะครับ รายละเอียดตัวรถก็ทุกอย่างก็เหมือนเดิมครับ ยังเต็มระบบเหมือนเดิม นะครับเนี่ย หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท ตัวตัว สี่คูณสี่ธรรมดาหนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันบาท สนใจทักมานะครับ